แล้วก็จับตัดไว้เชมเด็ดเลยนี่ อืม
ไอเอ็ม
เออ
เนี่ยเขาเด็ดแบบนี้เลยครูหนูเด็ดแบบนี้
อ่าเด็ดมาเพราะไม่งั้นมันต้องตากแห้งอยู่แล้ว
เพราะว่าอีแมวเน่ามัน
อืม เนี่ยหวานเด็ดดอกสีขาวอืม
โอ้คันกระบาลเลย
อยู่ข้างหลังมีนะเนี่ยหวานนี่มัน ฝั่งนู้นก็มีเห็นไหม นี่ โอ้ วันนี้พานักเรียนมา เก็บดอกเก๊กฮวย ไว้จะได้ตอนจะได้ต้มกินตอนไหนไม่รู้
ตอน
สงสัยตอนจบป หกไหม หรือปีใหม่
ปีใหม่
มันต้องตากแห้งอ่ะ เธอเก็บอันตูมไม่ต้องเก็บนะ
อันตูมคือ
อ้าว เก็บอันแห้งเหรอคะ
ไม่ใช่อันบานอ่ะเก็บอันบานกับอันตูม
อ๋ออันตูมคือดอกบัวตูมที่มันยังผุด
เออไม่ต้องเก็บไว้ให้มันบานก่อนอืม อันแห้งก็เก็บได้เพราะว่าไงเราก็ต้องไปตากแห้งมันแห้งแบบนั้นแหละ ที่ไหนให้มันสกปรก อืมเดี๋ยวไปดู ดู
ครูมาต้องโยน
สบายอยู่เนาะเชฟนั่งนั่งสบายนั่งตัดสบายอยู่เนาะ
ทำลายหลักฐาน ทำลายหลักฐานแล้ว
นี่ทำลายหลักฐาน เธอดูคิดว่ามันเยอะไหมครูจะมีปัญญาตัดเก็บไหมเนี่ย
ครูไอ้ฟางบอกว่าทำยังไงให้หมดมันบอกถอนทั้งต้นเลย
โอ้ก็ตายเนาะ อืม
แค่นี้พวกหนูยังเก็บไม่หมดเลยอันนี้หนู
จะเอาปัญญาอะไรไปสู้พวกคุณ ตรงนี้ ที่จะเจอให้ไป
เอาไปต้มกินได้ด้วยเหรอ
เอ
จะได้นอนฟังเสียงรถทุกวัน
อ จะต้มน้ำอะไรแปลกๆเนาะ
อืม
อยากกินต้ม อยากกินก็เอาไปตากแดดแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็เอาไปกินไงแล้วก็ไปคั้น
อืม
เพื่อความอร่อย
ถ้าอยากดีหน่อยเอาอันสดไปใส่ในน้ำที่มันมีน้ำแข็งด้วยมันจะดูสวย
หาดูทำกิน
อืมเขาเรียกว่าโชว์ดอกสดของมัน
อยากให้ดอกเดซี่มันอันนั้นอ่ะเอง
นะ
อยากให้ดอกเดซี่มันเป็นต้นใหญ่ๆแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ล้มใส่ดอกเดซี่
แล้วเขาใส่เครื่องดื่มเมเดซี่อ่ะ
ทำลายหลักฐาน
อ่ะอ่ะ อันนี้เขาก็ใส่เครื่องดื่มนี่ดอกสีม่วงๆนี่
ปั๊บพอละปั๊บไปเก็บตรงอื่นเถอะ
นี่ มันหมดยังไงตรงอืม
จ้า
ก็คิดดูว่าจะว่าจะเก็บหมดง่ายไหมล่ะ <laughs> นู้นนู้นอีกไหมถึงนู้นถึงนู้นมีอีกดูน่ะ
หอมติดมือเลยอ่ะ
หอมติดมือเลยใช่ไหม
อันแห้งอ่ะหอมมาก
อืม
เฮ้ยแล้วมันทำไมมันโผล่อยู่ตรงนี้
เขานี่แหละก็ถึงเอาไปต้มไง
ไม้มันเป็นอย่างนั้นเหรอ แมงน้ แมงน้ำ เอ็งไอ้ไอ้นี่บอกมันกัดแมงน้ำ เนี่ยไอ้น้ำบอกมันกัดแมงน้ำ มันคือแมงของเองเหรอ หวาน
ใช่ไหมคือจุดนี้
อืม
ป่าไม่มีอะไรหรอก
ไว้เดี๋ยวไม่ได้มากินเนื้อย่างตอนเย็นนะอืม อันนี้ข้อแลกเปลี่ยนนะเนี่ย <laughs> ข้อแลกเปลี่ยน ข้อแลกเปลี่ยน ไว้ไอบิวมันจะมาไม่ได้น้องไอบิว
พระบิวทักมาบอกหนูว่ามันไปไม่ได้ค่ะ มันเดินยาก
เออ เหมือนกับเธอแหละกี่เป็นเป็นสองอาทิตย์ไหม
ค่ะ ไม่รู้บิวมันขอหนูแต่ว่าเอง
มันไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรอมั้ง
แมงกินอะไรนะ